วันนี้อยู่กับผม I am Happy นะครับผมก็วันนี้เราจะมาทดสอบ สังคมกันดูนะครับ ในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับผม ผมจะไปทดสอบว่า ถ้าผมจะให้เขาสอนเล่นนะครับว่า เขาจะสอนเล่นหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขอทำการ logout ไอ ดี ปัจจุบันไปเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วเราไป เราไปอ่า ไปขอให้เขาสอนนะครับ ว่าเขาจะสอนเราหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม ไปเลยครับ คือนี่เป็น ไอ ดี ใหม่เลยนะครับผม สมัครไว้นานแล้วแหละนะครับ เอาไว้ปั๊มทัวร์นาเมนต์ clan นะครับ โอเคครับ ลงมาแล้ว Relax Zone โอเค ลง ลงมาเจอ คน อย่างแรกเลยก็คือย่อนะครับ หาคนย่อนะครับ นี่นะครับ ย่อให้ผู้ชายคนนี้ ย่อย่อย่อ ย่อนะครับ ชื่อ S S C H ชอบเนมว่าซ่าน สวัสดีครับ ผู้หญิง อู้กูกากว่าซ่าน อุ้ย สุดยอด คนในโซนนี้เยอะเนี่ย ก็ มี หลายๆคนนะครับที่ย่อเนาะ ไม่ใช่หลายๆคนสิ ก็มีบางคนที่ย่อให้นะครับ โอเคครับผมในโซนนี้มีเจ็ดคน ก็เดี๋ยวลองย่อให้คนนี้ดูนะครับ โอเคครับ คนนี้ไม่สนใจนะฮะ เราลอง เราลองมาย่อให้คนนี้ดูอีกสัก ครั้งหนึ่งนะครับผม ย่อ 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 โอเคครับ โอเคครับ เราไปโซนต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็มาถึงโซนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มีเราอยู่คนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาอีกหรือเปล่าเนาะ โอเคครับ มีคนเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะครับ เราก็ย่อให้เขาสักหน่อย สวัสดีครับ อะไรเนี่ย เวลหกสิบสี่นะครับ โอเค เราถอยให้เขานะครับ เขามาม่อหญิง เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย สุดยอด ผู้หญิง ผู้หญิงวะ ผู้ชายผมขาวคนนี้นะครับ เขามาย่อให้เราตอบกลับนะครับ แถมแอดเราด้วย เราทักไปเลยนะครับ อีกครับ นะครับ ดีครับ สอนเล่นหน่อยได้ไหม ได้ครับอุ้ยสุดยอด เดี๋ยวถามเขาก่อน ผมใกล้นะ ไม่เป็นไรอุ้ยสุดยอดมากทุกคน อุ้ยคือสุดยอด คือไม่ได้หาง่ายๆนะครับ คนแบบนี้นะครับ ถือว่าน่ายกย่องมากเลยครับ เดี๋ยวบอกเขาขอถ่ายรูปทีนึง อะไรเนี่ยไปยิงคนกัน เดี๋ยวสอน ขอถ่าย รูปหน่อยครับ <laughs> เราต้องขอถ่ายรูปเขาไว้นะครับ <laughs> ก็ นี่นะครับ ก็คือ ตัวอย่างที่ดีของสังคมนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ไป สอนหน่อยครับ โอเคครับ เรารอดูกันนะครับ ว่าเขาจะสอนเราเล่นหรือเปล่าเนาะ ออกไปเดี๋ยวเชิญ โอเค โอเคครับ เราออกตามเขาที่เขาบอกนะครับ โอเคครับ รักเธอนะ โอเค ขอเข้ากลุ่มไปนะครับ นี่เลย โอ้โห มาครบตี้ <laughs> มาครบตี้นะครับ จังหวะนี้ โอเคครับ ก็ นะครับ เราเราเจอคนที่มีน้ำใจนะครับ ที่สอนเราเล่นเนาะ โอเค ก็ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับ ว่าเขาจะสอนอะไรเราบ้างนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผม ก็อาจจะกระตุกนิดๆนะครับ ไม่นิดหรอกมากเลยแหละ อ้าว แล้วนอนทำไมครับเนี่ย ก็มันก็จะมีแหลกๆนะครับผม เขาไม่เปิดไมค์บอกอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือลูกซอง โอเค เราก็เนียนๆหยิบไปนะครับ โอเค เราก็เนียนๆหยิบไปนะครับ <laughs> แล้วเราค่อยไป แบบไปเกรียนนะครับ คือไปเกรียนนะครับ เรียกง่ายๆว่าไปเกรียนนะครับ เดี๋ยวปิดสับปืนแป๊บนึงเนาะ ก็ ไม่ ก็คือไม่ได้มาแกล้งหรือมาอะไรนะครับ ก็คือมาทดสอบสังคมเฉยๆเนาะ โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้ว อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยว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 เราต้องแกล้งเราต้องแกล้ง โอ้อุ๊ยโดนยิงนะครับโดนยิง อุ๊ยมีคนแกล้งมีคนแกล้งแต่งตัวเป็นไก่เหมือนเหมือนเราด้วย นี่นะฮะยิงแกล้งยิงไปก่อนนะครับ แกล้งยิงไปก่อนนะครับเอ้าทำไมเขาลุมอ่ะ เออ โอ้ย โดนหนูกากคนนี้ยิงนะครับ
เธอ เธอ
อุ้ยเรียกด้วยเรียกด้วย
จะไปยิงเหรอ แป๊บนึงเอายาแป๊บ
นี่นะครับเราต้องแกล้งก่อนนะครับ
โอ้ย
เราต้องแกล้งยิงทำยิงไม่เป็นนะครับผมเขาจะได้แบบหลงเชื่อเนาะ นี่นะครับก็ ทำเป็นแกล้งยิงไปนะครับ นี่นะครับยิงว่าวยิงว่าว เอ้ยเขา <laughs> เขาเชื่อสนิทเลยว่าว่าเราว่า
คนไหนเนี่ย
อุ๊ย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  อุ๊ยเรา <laughs> โอเคฟังฟังเขาพูดนะครับ
โอ้ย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  โอ้ย
โอ้ย แซดแปดร้อยว่าซ่าน โอ้ยโดนยิงหัวเขา ก็สำหรับใครที่ ดูแล้วมันขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเรามาทดสอบสังคมเนาะว่าเขาใจดีกับเราหรือเปล่า นะครับก็ เรามาทดสอบสังคมเนาะ โอ้ยยิงหัวไม่ตาย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเขา เขาใจดีมากนะครับที่ให้เราเล่นด้วยเนาะเราก็บอกจะมาสอนนะครับ แต่ตอนนี้เราผมยังหาเขาไม่เจอเลยนะฮะสอง สองสามคนนั้น เขาอยู่ไหนอ่ะ นี่นะครับเราแกล้งยิงเขา
ซื้อของ อุ้ยอุ้ย
<laughs> โดนยิงตายนะครับ
ในใจ
อุ๊ยอุ๊ยเราต้องแกล้งเราต้องแกล้งไว้ก่อนนะครับก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเรามาทดสอบสังคมเนาะ ก็ นี่นะครับเราก็ค่อยๆยิงหัวไปทีละนิดนะครับ ก็แกล้งนะครับผม เราเราต้องแกล้งคนเสื้อสีขาว เอ้ยโดนเขายิง โอ้ย นี่แน่ โอ้ย อุ้ยไม่โดนหัว อุ้ยเราต้องหลบทุยเราต้องหลบเอื้อ โดนยิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหโหดโหดมากแอคด้วย โหดมาก โอ้ยยิงหัวไม่แตก
ฮะ ตายหัว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมยิงหัวไม่แตกทุกคน เฮ้ยลูกซองบั๊ก
บอกแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย โอ้โหโดน S โดน เอส วี ดี ยิงหัวนะครับ โอ้โหแดงเถือก นี่แน่ <laughs> อุ๊ย คืน อุ๊ย ผมไม่ไหวแล้วทุกคน คือผมไม่ไหวมากตอนนี้ อ้าวเฮ้ย เอ้ยทุกคนผมไม่ไหวแล้วอ่ะ คือมัน <laughs> มันอึดอัดมาก เอ๊ะไอ้นี่นี่ยังไงเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วทุกคน มันอึดอัดผมมากนะ เราต้องหา เราต้องหายิงเสื้อสีขาวให้ได้นะครับ เราต้องยิงหัวเขานะครับ <laughs> คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมตัดย่อๆให้เนาะ เอาช็อตแบบ เอาช็อตที่ยิงหัวแล้วกัน นี่
Young Ting, you going crazy.
อุ้ย เฮ้ยไม่ตาย อุ้ย เรียบร้อย นี่แน่ นี่แน่ เหมือนคนอื่น
You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine.
โอ้ยยิงไม่ตาย
Still trapped in my mind. They've been in my mind for days. Wish I could get away.
ผมไม่อันนี้เล่นคนเดียว
You know it isn't safe for me to be in this headspace.
หัวแตก
Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb.
สอนผมด้วย
Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies.
อะไรวะ
Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
ก็ไม่นะ
Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Once upon a time I used to hold you close. Now the only thing I'm holding is a broken soul. Knock me down and I'm still falling like some dominoes. Oh no, I'm trapped, I can't get out no more. Back to the basics, you crazy as hell. And I can't bring myself to say I wish you well. Tryna be tough in a world that's ablaze. You told me that you would stay.
อุ้ยย่อ
I cannot breathe through toxic skies.
เรียบร้อย เหมือนเขาจะรู้แล้วนะครับว่าผม
You pollute me with your lies.
เล่นเป็นเนาะ
Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
โอเคครับถ้าเขารู้แล้ว ว่าผมเล่นเป็นก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอ
Feel trapped in my mind, I can't
เคครับผมก็ไว้เจอกันคลิป
escape even if I try to.
หน้าครับบ๊ายบาย
Little too late to.